สังฆปรินายกองค์ที่ 6 คือท่านเว่ยหลางแห่งนิกายเซน ซึ่งนับจาก องค์ที่ 1 ก็คือปรมาจารย์ตักมอหรือว่าท่านโพธิธรรมเนี่ย ก่อนที่ท่านจะได้รับการแต่งตั้งเป็นสังฆปรินายกองค์ที่ 6 อาจารย์ของท่าน ได้ขอให้ศิษย์ แสดงความสามารถถึงการเข้าถึงธรรมโดยการเขียนสโลก ไว้ตรงที่กำแพง ซึ่งศิษย์ ของท่านคนหนึ่งเนี่ยชื่อว่าชินเชา ได้เขียนสโลกไว้ที่กำแพง วัด ว่า กายของเราคือต้นโพใจของเราคือกระจกใส เราเช็ดมันโดยระมัดระวังทุกชั่วโมง และไม่ยอมให้ฝุ่นละอองจับต่อมาท่านเว่ยหลางก็ได้ เขียนสโลก ไว้ที่กำแพงเช่นเดียวกัน สโลกมีอยู่ว่า ไม่มีต้นโพไม่มีกระจกเงาอันใสสะอาด ฝุ่นจะลงจับอะไร เมื่ออาจารย์ของท่านคือสังฆปรินายกองค์ที่ 5 ที่มีชื่อว่าหวังยั่น ได้อ่านสโลกของท่านเว่ยหลาง ก็ได้รู้ถึงการเข้าถึงธรรมของท่าน แล้วก็ได้มอบ วัชรสูตรจีวรและบาตรให้อันเป็นเครื่องหมายของการ มอบตำแหน่งสังฆปรินายก องค์ที่ 6 ให้กับลูกศิษย์ อาจารย์เสถียรโพธินันทะท่านก็อธิบายว่า คำว่าจิตเดิมแท้เนี่ยมีใน นิกายเซน ที่ว่าจิตเดิมแท้ ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายจิตเดิมแท้เป็นนิพพานจิตเดิมแท้บริสุทธิ์ จิตเดิมแท้ปราศจากกิเลส แต่ว่าอาคันตุกกิเลสจรเข้ามาก็เลยทำให้จิตนั้นมัวหมองไป แต่ในทางของ เถรวาทเนี่ย ไม่มีคำว่าจิตเดิมแท้นะครับ มีแต่คำว่า จิตประภัสสร มีบาลีว่าอิมัสสมิง ภิกขเวจิตตังจิตนี้ประภัสสร ก็หมายถึงว่าจิตที่ปราศจากอุปกิเลส16หรือว่าโดยย่อก็คือนิวรณ์5อันได้แก่พยาบาท กามฉันท์ ถีนมิทะอุทธัจจกุกุจจะแล้วก็ วิจิกิจฉาความหมายของคำว่าจิตประภัสสรก็คือจิตที่ผ่องใส จิตที่มีแสง คนที่ได้ปฐมฌานเป็นต้นเนี่ยก็จะมีจิตประภัสสรมีความผ่องใส ไม่มีความหม่นหมองไม่ถูกรบกวนด้วยอุปกิเลส16ไม่ถูกรบกวนด้วย นิวรณ์5แล้วก็แต่ว่ายังเป็นคนที่ยังมีอวิชชาอยู่ ท่านก็อธิบายว่า ถ้าจิต เดิมแท้ไม่มีอวิชชาแล้วเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะ ยอมให้กิเลสมาจับได้ เพราะว่ายังมีอวิชชาอยู่จึง ยอมให้กิเลสมาจับแล้วก็มีความหม่นหมองไป ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็แสดงว่าคนที่บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะกลับเป็นปุถุชนได้ หรือว่าถ้าจิตเดิมแท้บริสุทธิ์แล้วเนี่ยทำไมถึงกลับมา เวียนว่ายตายเกิดอยู่อีกเล่านะครับอันนี้ก็คือในคำอธิบายของ อาจารย์เสถียรโพธินันทะนะครับที่เป็น ปราชญ์ทางพุทธศาสนาซึ่งท่านได้เสียชีวิตไปประมาณ50ปีที่แล้วนะครับ แต่ว่า หนังสือต่างๆหรือว่าปาฐกถาต่างๆที่ แสดงโดยท่านเนี่ยก็ยังมีแพร่หลายอยู่จนกระทั่งถึงปัจจุบันนะครับอันนี้ก็เป็นสองความเชื่อ ในทางของเถรวาทแล้วก็ในทาง นิกายเซน แต่ก็มีคำพูดอยู่เหมือนกันว่า คน มหายานปฏิบัติแบบเถรวาทคนเถรวาทก็ปฏิบัติแบบมหายาน ก็คือมันมี โดยทางปฏิบัติเนี่ยมันก็ยากที่จะแบ่งแยกโดยชัดเจนว่า ใครจะปฏิบัติอย่างไหนโดยไม่มีอย่างอื่นเข้ามาปนนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อว่าใครจะ มีความเชื่อไปในทางเซนหรือว่าเชื่อไปในทางเถรวาท ก็คงจะ แล้วแต่อัธยาศัยว่าใครจะเหมาะกับ คำสอน แบบไหนนะครับซึ่งความแตกต่างในเรื่องของ นิกายความแตกต่างในเรื่องของรายละเอียดนี่ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้น กับทุกศาสนา ในแต่ละศาสนาก็มี นิกายแต่ละนิกายแตกต่างกันไปทางพุทธก็ไม่ได้รับการยกเว้นเหมือนกันก็มี การอธิบายธรรมะที่ แตกต่างกันในบางแง่ในบางประเด็น